สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านครับ สวัสดีตอนเช้าๆเนาะ เช้านี้ก็เวลา ตีห้าห้าสิบแล้วครับ เสียงกาเหว่าร้อง ร้องหากินมะม่วง <laughs> มะม่วงสุก ช่วงนี้ช่วงฤดูกาล มะม่วงสุกแล้วครับ หนาว ขี่รถมาก็หมอกเยอะเลยครับ เอฟ ซี ทุกคน หมอกเยอะเลย หมอกควันตามถนนหนทาง <coughs> ขอฝาก เอฟ ซี ด้วยนะครับ ขับขี่รถยานพาหนะ ตามถนนหนทางก็ช่วงนี้มีแต่หมอก หมอกหนา หมอกหนาหนาวด้วย ก็เลย อาจจะเกิดอุบัติเหตุได้ ในช่วงนี้ นี่ตามถนนหนทางทางนี้ ทางหลักทางใหญ่ ไป วันนี้ภารกิจก็ มากู้กับดักหนูครับ ลอง ทดลองดูเนาะ ทดลองดู กับดักใหม่เนาะ ที่เราทำเอง กับฟ้าผ่า เอามาดักหนู ลองดูมันจะคือไหม ถ้าไม่คือแก้ไขครับ เพราะว่า คานหาบมันอ่อน คานหาบ คานหาบที่ ดึงเชือกดึงยางเนาะ แก้ไขปรับปรุงใหม่ มันยัง ไม้ไผ่มันอ่อนอยู่ ไม้ไผ่ไม่แก่ก็เลย แค่ทดลองครับ <coughs> ว่ามันจะติดไหมหนู ไป ตามเลยครับ เดี๋ยว แอบดูจันก่อนเนาะ แอบดูจันก่อน เมื่อวานก็ติดอยู่นี่ โอ้ ท่วมอีกแล้วครับ น้ำ น้ำท่วมอีกแล้วนะ น้ำท่วมอีกแล้ว อันนี้ก็ท่วมอีก โอ้โห น้ำเข้ามาครับ น้ำเข้ามา ไป ยามกันเลยครับ กลับแค่สี่หลังเอง ขี่รถไปเลย นู่นเดินไปนู่นเข้าข้างใน แต่หลังแรกดักนี่ต้นมะม่วงเนี้ย มะม่วงสุก ได้ยินเสียง โอ้โห ค้างคาว ค้างคาวกิน ค้างคาวกินมะม่วง ตอนกลางวันก็ กาวาวนก กระรอก คือว่ามีหนูบ่ อ้าวกลับหายครับ เอฟ ซี ทุกคน กลับหาย ไหน นั่นไงได้ผลครับนั่น เห็นไหมขาวๆนั่นนะ เนี่ยเนี่ย ถ่ายชัดไม่ได้เด้อ หนูท้องขาวครับ นี่ เดี๋ยวจะให้ดูใกล้ๆแต่เซ็นเซอร์เนาะ นี่ได้ผลครับ เอฟ ซี ทุกคน โอ้โห หนีบเลยหนีบเลย <laughs> คัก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  หนีบเลยหนีบเลย ได้ผลครับ เอาไปลองดูครับลองทำดูเนาะวิธีการทำก็ทำจากคลิปที่แล้วเนาะ แต่ เราถ่าย ไม่ค่อยชัดไม่ค่อยรายละเอียดเท่าไหร่ นี่ คานหาบเนี่ยตรงเนี้ย ในเชือกเนี่ยเนี่ยมันอ่อน หลังแรกแห้งมันครับ เนี่ยคานหาบแบบนี้แหละครับนี่ เอฟ ซี ทุกคน เนี่ยคานหาบเนี่ยมันเล็ก อันนี้ไก่ คนไก่สลักไก่ อันนี้คานหาบมันอ่อนครับเนี่ยคานหาบมันอ่อน เนี่ยคานหาบอย่างเงี้ย มันอ่อนไป เราเพิ่มให้ ใหญ่กว่านี้เนาะ ใหญ่และหนา อย่าให้มันหักง่าย เนี่ย อันนี้ตัวดึงยางเชือกดึงยาง อันนี้เชือกเชือกสลักไก่เนาะ นี่ไก่เล็กๆเนี่ย เวลาหนูมันเหยียบคานนั้นคานข้างล่าง ไก่นี้มันจะหลุด ดีบ นี่คานบน คานบนเนี่ยครับมันอ่อน ต้องแก้ไขคานบนครับ ไป มันหมานตัวแรกแห้งหมานครับเดี๋ยวไป กู้ทางโน้นอีกสามหลัง ว่าจะเด็ดอีกไหม หนีบแล้วหนีบเลยนะครับนี่ยาง ยางในจักรยาน เนี่ย เอา ยางในเก่า เอามาตัด เป็นชิ้นๆเป็น เลี้ยวเป็นเลี้ยวก็ มามัดได้ ไม่ต้องมัดละเกาะเหมือนยางยางรัดแกงแหละครับเหมือนกัน ไป ตัวแรกก็หมานแล้ว ได้ผลร้อยเปอร์เซ็นต์ แค่เดินลอดก็ ดีดแล้ว เหยียบคานพันล่าง เอาตะขอไปก่อน กลัวเจองูครับ เวลา เดินกลางคืนต้องใส่บูทเนาะ ใช้ตะขอด้วย ตามทุ่งนาหัวไร่ปลายนาอย่างเงี้ย ชอบเห็นงูเห่า แล้วก็ตะขาบ กลางคืน ไป นู่นเราดักตาม ตามป่ากล้วย หนูมันชอบกินข้าวกัน ก็เลย น้าขอให้มาดัก ขอให้มาดักหนู ตามหัวไร่ปลายนาเขา ตรงนู้นไป หมอกเยอะเลย ตามถนนหนทาง หมอกเยอะเนี่ย เอาทางนี้เนี่ยแถวเนี้ย มีแต่รอยกัดข้าว ดักไว้สามหลัง น้ำค้างก็เยอะ เนี่ยรอยกัดข้าวครับ เอฟ ซี ทุกคนเนี่ย เนี่ย เนี่ยรอยกัดข้าวเละตุ้มเปะเลยเนี่ยแถวเนี้ย นู่น เนี่ยมันอยู่แถวเนี้ยหนู แต่มันลงไปกัดข้าว มันจะมานไหม โอ้โหเละเลยตรงเนี้ย ใหม่ๆเลย เอฟ ซี ทุกคน นี่กัดข้าวใหม่ๆเลย อืม ยับยับ ไหนกับดักเราอยู่นู่น เราเอากับดัก มาแค่ สามหลังเนาะเพราะว่าเราทำแค่สามหลังเอง โอ้สี่หลัง เราทำแค่สี่หลัง ไหนเนาะ มีทางเยอะไม่รู้มันวิ่งทางไหนนี่มีแต่รอยกัดข้าวเนี่ย เดี๋ยวว่างๆจะมาซ้ำอีกเนาะ ทำเพิ่ม นี่หลังเนี้ย โอ้ดีด ดีดครับนี่ ไม่อยู่ เนี่ย อืม มันไม่อยู่ ดีดไม่ทันหรอ เสียดายไหนขนโอ้ขน นี่ขนนี่ ไม่อยู่ครับ ผมว่ามันแข็งแข็งนั่นเนี่ย แต่ทำไมไม่อยู่นี่ขนมัน ใช่เหรอ ไม่ใช่ ไม่อยู่ มันลั่น พลาดไปแล้วหลังหนึ่ง ไปดูหลังข้างๆ พลาดแล้วครับหลังหนึ่งเนาะ ดิดดิดไม่ทันละมั้ง ไหนตรงไหนเนาะ ฝั่งโน้นนะ โอ้ทางนี้ไม่เดิน นี่ไม่เดิน นี่ หลังนี้ไม่เดินเลย ดักปิดทาง มากัดทางนี้ นี่ ใหม่ๆเลย เดี๋ยวจะมาซ้ำอีกครับ เนี่ยเวลามันดีดเนี่ย มาดูนะ เหยียบคานเนี่ยคานล่างนะครับเนี่ย เหยียบคันล่างเนี่ย อันนี้คันบนมันอ่อน คันบนอ่อน เดี๋ยวแก้ไข เปลี่ยนคันบน อันนี้คันล่าง เนี่ยหนูหนูมันเหยียบคันล่างอย่างเงี้ย เนี่ยงับเลย แบบนี้ครับ เอฟ ซี ทุกคน รีวิวให้ดู อันนี้คันล่างเนี่ย เอาไม้อะไรก็ได้ คันล่าง ถ้า ถ้าหาย เนี่ย ส่วนคันบนก็ติดอย่างนี้ โอ้โห ยาง ยางไม่รัด รัดขนาดนี้เนาะ รัดไม่สุดแต่ แต่พอได้อยู่ คันบน ไม่ได้เลย ไป แต่ได้หลังแรกให้หมานแล้ว ไปดูหลังนู้น หลังสุดท้าย เข้าได้ไหม ทางนี้ อืม มีแต่ รอยหนูเลย รอยหนูกินข้าว ตามทางเลย ไม่กลับเรา อยู่ช่วงไหน โอ้โห มีแต่น้ำ เปียกเลย เอฟ ซี ทุกคน มีแต่รอยกินข้าวเนี่ย โอ้ไม่ลั่นครับ ไม่เดิน มันมีหลายทาง เนี่ย มันมีหลายทาง โอ้ลั่นอยู่ครับนี่ แต่ไม่อยู่อีกแล้ว หนูตัวเล็กหรือมั้ง เนี่ย ตัวเล็กหรือตัวใหญ่เนี่ย มันเหยียบมันลั่นเลย หรือว่าดีดไม่ทัน เราใช้ยางในจักรยานเนาะ ใช้ยางในจักรยาน เนี่ย โอ้โห เละตุ้มเป๊ะเลยแถวเนี้ย เดี๋ยวจะนี่รอยกัดข้าว นี่อย่างนี้แหละชาวนา หมดแล้ว ได้แค่ตัวเดียว ลกมาก ถือว่าหมานอยู่เนาะ ลั่นแต่ไม่ได้ตัวเนี้ย สองหลัง ลั่นไม่ได้ตัว ล้างได้ ไป ไปเก็บก่อนครับ ไม่หมันไม่หมัน ลั่นฟาว เราต้องเปลี่ยนยางอยู่แล้วเนาะ เปลี่ยนยาง ยางนี้มันดีดไม่ทันหรอมั้ง เวลามันโดน น้ำเนาะ เปลี่ยนคานหาบ ถ้าไม่มียาง ล้อจักรยาน ยางในจักรยานก็ ต้องใช้ยางรัดแกงเนาะ ใช้ยางรัดแกงแทน ก็ถือว่าเด็ดอยู่นี่ ได้ผลอยู่ เดี๋ยวเราจะทำเพิ่มเนาะ ดักง่าย ไม่ใช่เหยื่อ โดยไม่ใช่เหยื่อเนาะ ดักง่าย ไป กลับบ้านแล้วครับ เดี๋ยว นี่ก็เวลา หกโมงเช้า หก นาฬิกา สิบห้านาทีแล้วครับ แล้วก็ กลับบ้านก็ รถก็มีธุระส่งหลานไปโรงเรียนด้วย แค่นี้แหละครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะครับ บรรยากาศตามทุ่งนา น้ำหมอก น้ำค้าง ลงเต็มเลย เปียก ก็ถือว่าสำเร็จอยู่กับดักของเรา เราทดลองสำเร็จ แต่เราต้องแก้ไข หาไม้ไผ่ แข็งๆหน่อยเนาะ ไม้ไผ่ดีๆเนี่ย เนี่ย ไม้ไผ่แถวแบบเนี้ย เดี๋ยวเราจะมาตัดเอาเนาะ นี่ไม้ไผ่ ตัดเอามาทำ ทำเพิ่ม <coughs> ทำไว้สักสิบหลังพอเนาะ ไม่ต้องเยอะ ดักแค่พออยู่พอกินเนาะ แค่นี้ได้ตัวเดียวก็หมานได้ สวัสดีครับ